ไอเอ่อคู่เตาสีน้ำแข็ง ว้าว เทสดีเหรอ มันหน้าปก เอ็ม วี เขายัง โห
อายาโตะผมมันดูเบาๆดูให้หน่อยครับ
ได้เลยครับ คุณแบงค์ เป่าเพิ่มอ่ะ การที่คุณทำแบบนี้นั้น ถ้าเบาก็แก้ เอ ที เค กับตาคิเป็นไอ้นี่ แล้วเรียก สองหมื่นเจ็ดพัน ไง แปลว่าต้องรับพลังชีวิต สามสิบสาม อัตราคีขาดอาจจะเพิ่มอัตราคีแล้วก็ เอ ที เค ในบางชิ้นนะฮะ แต่แบบมันเลือดมันตัดไปเป็น เอ ที เค หมดแล้ว มันจะเอาอะไรอีกอะ เอาอะไรอีก <laughs> ไอ้เหี้ยถึงกับใช้นาฬิกาชีวิตเลยเหรอ ยังไงนาฬิกาชีวิตก็คุ้มกว่า เอ ที เค แล้ว วินาทีนี้ <laughs> อ่า อาจจะเพิ่มอัตราคีในหมวกนะครับผมสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะฮะ แล้วก็ นั่นแหละ คุณใช้เลือดสับไปไปแล้ว คุณใช้นาฬิกาไปเลือดแล้ว ดูทรงก็รู้เลยนะครับ คุณเซอร์บาร์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล นะครับ
แปดศูนย์หกหกเจ็ดแปดเจ็ดสองเก้า อายาโตะครับ
ได้เลยครับ โมโมเหรอ พิซซ่าโมโมซ่าเลเลล่า ฉัน ฉันได้กลิ่นความกลัวของศัตรู ขอบคุณโดเนทของน้องบาท
อยากให้ดูให้หน่อยว่า ฮูเต๋าแบบนี้มันดีไหมครับ
ขอบคุณโดเนทสิบบาทครับ ฉัน
แปดสามเก้าเจ็ดสี่ศูนย์สามเก้าศูนย์
ฉันได้กลิ่นความตกความกลัวของกีกี้ครับ What the fuck คือมันใส่มันเอาฟื้นฟูได้แหละ เออ มันใส่มันเอาฟื้นฟูได้แหละ เออ ผ่านนะผ่านผ่านยังไงพี่ก็ให้ผ่านนะน้องโมโม อย่าลืมไปกินข้าวนะครับ หายไป กูอยากจะเข้าเกียร์สี่ต่อยโมโมอ่ะ แฟกไม่เกยอย่างนี้ได้ไงวะ สามสิบหกหรอสามสิบหก stat โอเคแล้วครับ มูลค่าแฟกสามสิบหก สองฟื้นฟู เอ ที เค อาจจะดูน้อยไปหน่อยแต่ผ่านนะพี่ให้ผ่าน เพราะ stat เราเลี้ยงอัตราคีไว้เยอะมากๆเลยนะครับ ยังไง มึงก็หลับอะมอนอะไม่หลับกูให้กราบ ฉันได้ยินเสียง ฉันได้ยินเสียงกลิ่นของศัตรู ได้ยิน ฉันได้ยินกลิ่น ความกลัวของศัตรู donate กี่บาทขึ้นจอสิบบาทครับ อยากให้พี่ดูแฟกให้ทำไง donate ลิงก์หน้าโปรไฟล์แบบคนนี้ครับ
แปดศูนย์หนึ่งแปดศูนย์เก้าสามศูนย์สี่
เคเปอร์
ฮูเตาจงลี่ต้องเพิ่มอะไรอีกไหมคะ
รวมทั้งหมดเลยเหรอ ว่า stat ผ่านไหมเหรออย่างนั้นง่ายเลยครับ ชำนาญครับ เพิ่มเป็นสองร้อยให้ได้ อัตราเคียเจ็ดสิบครับ
花と酒。
What the fuck เชี่ย ไอเฮียวาน เชี่ยวานไอห่า ได้อยู่ที่แปลว่าไม่ได้ไอห่าเหาจัง เหาจัง คลี คีรอสขัดห้าคีรอสขัดห้าแฟก เออสีไฟครับ เพราะไม่ได้ใส่ชิ้นหนึ่ง ไอ้ห่า ไอ้ไอ้ ไอ้เหี้ยวาน ปะห่าวานมาเยือน ไปไกลๆ คุณน่าจะรู้อยู่แล้วว่าคุณขาดอะไร เพราะคุณ เอ อาร์ หกสิบแล้วแล้วคุณเป็นวานด้วย กินข้าวเถอะครับ คุณหาโปรไฟล์จีเจมาไอ้เหี้ยเหมือนจะต่อยกู หวันด้วยนะครับ ถ้าจะเอาโล่นะ
แปดสามสองห้าแปดหกเจ็ดสองสอง
โอ้ donate ยี่สิบบาทครับ
ดูฮูเตากะซิงชิวให้หน่อยครับต้องแก้อะไรเพิ่ม
ได้เลยครับ ดีครับสวัสดีครับพี่ โอ้ยชำนาญธาตุน้อย แก ไม่มีสิทธิ์มา donate ในไลฟ์ของฉัน ออกไป ไอ้พวกมีโคม่ากับดาวหนึ่ง เห็นฉันกดสุ่มเมื่อกี้ไหม ฉันได้ไหม อย่าให้ฉันต้องสับศอก ไอ้บ้าห้าร้อย มาทรงนี้ยังไงก็เปลี่ยนนาฬิกาครับเลือดสามหมื่นสี่ครับ เปลี่ยนนาฬิกาเป็นชำนาญธาตุที่มีเลือดแปะหน่อยนะครับ ไอ้ตรงนี้หายไปก็ช่างหัวมันนะครับ ครับ อีกตัวหนึ่งใครซิงชิวซิงชิวอยู่ไหน กูเห็นแค่ยักษ์เตี้ย กับแม่สาวสวย ปลาทูบนบก แดนเซอร์ กวาง ตัวใหญ่ เทพพระเจ้าไฟ น่องขาตึงๆ ผมเห็นแค่นี้ ในซิงชิวเอาน่องขามาแล้วนายจะได้รับการปฏิบัติอย่างดี ละทิ้งความเป็นมนุษย์หวนคืนสู่วานอน ไม่ครับผมคืออุรังอุตัง เอ้ยไม่ใช่ดิคิงคอง ม่วงไม่สัตว์ ม่วงไม่สัตว์ แคปไว้หมดแล้วบอกคนบ้าแคปไปเลยกูไม่เคยจะเห็นใครโพสต์วิดีโอกูยกเว้นพี่เจ ไอเวน กูเจออีมาจิมเบรเกอร์แน่แบบ โฮฮ่าฮ่า
แปดห้าสี่เจ็ดศูนย์สามสี่ห้าแปดมาละพี่ผมฝากดูผัวผมหน่อยครับ
น้องมีผัวครับ พี่จะดูแลผัวน้องเอง ถ้วยน้ำ ถ้วยน้ำ ถ้วยน้ำหรือ เอ ที เค Thank you and goodbye แค่นี้ไปละ มาแล้วพี่ผมฝากดูผัวผมหน่อย พี่เราไปเข้าป่ากันเพื่อนเยอะเลย เอาอะ มึงไม่ผ่านอบีด้วย ผู้สาวไม่แบกอบีเลย ผ่านครับ stat ในฝันอะ stat ในฝันอะ อันนี้ผมตีไปว่าสองพัน สองพันเจ็ดสิบ สองร้อย ร้อยห้าสิบนะครับ stat ในฝันอะ วน วน ulti ก็ได้ตีก็แรง แต่แต่เสียอย่างเดียวแม่งเอ็กโค ถ้วยน้ำไหมถ้าถ้วยน้ำไม่ต้องแก้อะไรแล้วครับ เรานับมูลค่าแฟกกันดีกว่า หนึ่งหนึ่ง เออสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าเก้า เก้าลบไป สามเอ็ด สามหกผ่านครับไอโตะยังไงก็ผ่านครับ stat สวยหมดเลยนะครับ อาจจะมีดวงซวยหน่อยตรงเอ็กโคมันต้องสุ่มกาชาตี damage นะครับแต่ อ่ะ stat สวยขนาดนี้ยังไง ยังไงก็แรงนะฮะตีเดียวๆก็แรงไม่ต้องเอ็กโคหรอกไอ้ห่า ฮะ น้องเป็นคนแรกในไลน์นี้นะครับที่พี่ชูมือ very good ให้เพราะคนอื่นที่เป็นเอ่อคนอื่นพี่ลืมนะครับชูมือให้ครับ